ดุกน่ะ
แม่นอยู่ตัวน้อยๆ น่ะ
เอาบ่
บ่
ปลาดุก
เอาไปให้ไผ
เอากับไฟ
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่พุ่น เอาเฮอออกน้อง
เอาหัวมันซุบขี้ตมแล้วมันตายแล้วบ่บาด
บ่ มันเอาปากแผ่แวกขึ้นมาหายใจนะน้อง
มันหายใจโดยผิวหนังได้อยู่ปลาดุกนั่น
มาถ่ายเด้อ มันคือเลิกแท้
มันเลิกก็ยังว่ามันบ่ตายง่ายเด้ ปลาม่วนพุ่นสุดแขนพุ่น
ว้าย
ห่ามึงเอ้ย
โอ้ กูก็สิเปื้อนนำแล้วแนวนี้
อย่าเข้าไปใกล้เลยติเด้อ
เออ
มันจับมือเดียวบ่อยู่ดอก ปลาดุก เอาปลาค่อนั่นตัวนั้น
ตัวมันตำแอวยานบ่
สุดแขนอ่อนหลอดพุ่นเดียว
มันก็ลงไปอยู่ในฮูน้ำมันนี่แหละน้อง พุ่น โอ้ย มันมี หญ้ามันมีแต่มันสิบืนหนีไปตายเบิดแล้วบัดนี้
ไป มันก็เฮ็ดโซ่ซื่อ เดี๋ยวมันก็ลบมา
แม่นบ่
โอ้ยเว้ย
ผู้เดียว มึงว่ามันยากบ่
แน่
มองมันลง มองมันลงไปในแห้งเลิกน้อง
เออ ได้อยู่บ่เนี่ย
กูว่าให้มันแห้งกว่านี้พู้น
อันนี้ปลาดุก
อย่าไปเล่นนำมันเด้อเจ้าปลาดุกนั่น
เอาเฮอออก เอาเฮอออก
ไปยังวะ ปลาดุกอีกอะ ดุกคือคอวะ
ปลาค่อมันจะอยู่หม่องกลางนั่น ไล่ให้มันออกมา
ปลาดุกเด้อ
คันมีสวิงสิให้
ตอนเฮาสอนมันคือบ่มีปลาดุกหลายปานนี้
เอาเฮอขึ้น ขนาดน้ำหน่อยซ้ำนี้มันก็สิได้บ่เนาะน้อง
แล้วเบิ่ง ข้อยสิสู้กันกับมัน
เฮ้ย นอนเบิ่งอยู่อู่นี่ล่ะ แต่กูบ่ลง
โอ้ย บ่ลงคือกันเด้อ
น้ำน้อยๆ ซ้ำนี้มันก็ยังบ่ได้มันอยู่ตรงนั้น
ปลาดุก ปลาดุกอยู่บ่อยาก
บ่อยากก็อย่าเอามันขึ้น
โคตรตัวใหญ่นะ อยู่ในหันลานั่นบ่ สนามซ้ำนี่ก็เอายากเนาะ ปลาก็ได้
นั่นน้องเห็นบ่หัวมันน่ะ มันโผล่หัวขึ้นมาน่ะ เห็นบ่
เห็น
บ่แม่นตัวมันตำแอวยานั่นบ่ ไปแล้ว
อุ้ย มีแฮงเต็มเลย ได้สิพอโตมัน ตำจักจักจัก
มันจะตายแล้วบ่เนาะ
ตาย ควรให้มันอ้าปากปองปองอยู่จังหน่อย
แฮงกวนแนวนี้มันแฮงบกไวเด้น้ำ
มันมีบก แฮงแต่ขี้ฝุ่น
มีสวิงตักสิใช่อยู่
แม่นอยู่
เด้ ผาแยงเอาไปตักติล่ะ
มาสิตักนะ
เห็นแต่กระห้อย
มันไปขุดอยู่แถวใดล่ะ
ก็อย่าหมุนเลยติแหละ โอ้ มันไปใส่แล้ววะ
ไปบ่เซาจังซี่ล่ะ
ฮะ ตัวใหญ่ๆ ไหม
<laughs> ขี้คุยหลายเห็นบ่
เจอแล้วบ่ ปลาค่อใหญ่
ซ้ำนี่เอาอยู่บ่
บ่ บ่แม่นตัวนี้
บ่แม่นตัวนี้ ยาวะ โอ้ย บ่
เอา
ตกจม
เปื้อน
เอา นี่ขึ้นมาสูงกว่าหั้นติล่ะ มันก็สิเอาสูง นั่น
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 ตัวนั่นล่ะ
เอาแม่น้องเนาะ น้ำแค่นี้กูบ่ย้าน ออกมาเลย
จะไปไหนรอด
ซิดขึ้นมาไกลๆ
ก็จะพยายามมอง เดี๋ยวมันไปหมด
นั่น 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 อย่าคุย
บุย
ตัวนี้บ่จักน้อง
เหลือตัวเดียวนี่บ่
จักแล้ว ปลาอยู่ในน้ำ
ไปไหนรอด กูจะพยายามมอง
พี่เอาเองเด้อ บ่พี่ให้เด้ เปื้อน
ที่บ่ตายวะนี่
ก็สิตายหั้นแหล้ว หั่นต้นนั้นนั่น
ผู้ใดสิเอาก็เลือกเอาอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยว บ่เอาก็ปล่อยไป ให้ผู้รุ่นเขากิน
คนละสีกันเลยเนาะ
เออ
ใส่บูท
ละมื้อนั้นกูก็ไปล้างสา นี่ กูจะมาล้างเฮียน
นี่ นี่ ย่างมาเบิ่งไกลๆ กู ตายยังเนาะ ตายอยู่บ่ มึงจะไปไหนรอด กูจะพยายามมอง มาท่านนี่กวาดมึงคักได้นี่